แว่นที่เราซื้อกันนะครับ มันจะมีแว่นอยู่ 2 ประเภทนะ แว่นกรอบพลาสติกกับกรอบโลหะ เพราะนั้นที่สุดของวินเทจทรงนี้คือทรงหกเหลี่ยม มาดูกันครับว่าเป็นยังไงที่ผมบอกว่าที่สุดของทรงหกเหลี่ยมนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างนบเองนะครับ อุปกรณ์ยกเซ็ตครบกล่องนะครับ สเปคเดียวกันกับตัวละ 6,000 ในช็อปเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเชื่อผมนะ ไปซื้อตัวที่อยู่ในช็อปก่อนก็ได้ แล้วค่อยกลับมาซื้อที่ผม แล้วลองดูครับว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือไม่จริง ไม่ต้องเชื่อคนขาย เชื่อตัวเราเองดีที่สุดครับ ส่วนผมขายบนเนี้ยมาแล้ว 5-6 ปี เครดิตมากมายในบ้านเขียว ประมาณ 20,000 กว่าท่านไปดูได้เลยนะครับอ่ะโอเคแกะเลยนะครับ อุปกรณ์แว่นจะได้ซองทุกอย่างนะครับ เป็นแว่นที่ไม่เคยผ่านการใช้งาน ทรงนี้ครับเราจะเห็นลิซ่าแจ็คสันหวังใส่บ่อยนะครับ จริงๆแล้วเขาชื่อทรงหกเหลี่ยมหรือ hexagonal นั่นเองนะครับ เห็นไหมผมถึงบอกว่าตัวแว่นนะครับเป็นงานเดียวกันกับตัวในช็อปรหัสรุ่นตรงรุ่นนะครับ RB 3548ไซส์51นะครับ ตัวนี้นะครับหน้ากว้างจะอยู่ที่เดี๋ยวผมวัดไม้บรรทัดวัดให้ดูกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ทุกคนที่บ้านมีก็คือ หน้ากว้างตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 13 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับคนหน้าเล็กและหน้ากลางนะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงรุ่นนี้ใส่ได้หรือผู้ชายไซส์ small เนี่ยครับใส่ได้ แต่ถ้าใหญ่ไปไม่แนะนำอันนี้พูดกันตรงๆนะครับ ถ้าเป็นคนตัวใหญ่นะครับหรือใบหน้าใหญ่ก็ต้อง 14 ประมาณ 13.5 14 เซนขึ้นไปจะใส่ได้นะครับอ่ะโอเค ตัวนี้ครับรหัสรุ่นตรงรุ่นนะครับเลเซอร์ชัดเจนที่ขาแว่น รหัสนะครับ 3548 Ray-Ban Made in Italy แว่นนะครับเป็นกรอบโลหะสเปคเดียวกัน UV 400 แสงสีฟ้าที่เกิดจากหน้าจอคอมมือถือนะครับ ถ้า test แล้วไม่กัน UV ช่างนบยินดีคืนเงินนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับวัสดุเป็นวัสดุเดียวกัน มันคือแว่นตัวเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ผมพูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับ น้ำหนักเท่ากันเพราะว่ามันวัสดุเดียวกันต้องน้ำหนักเท่ากันเนาะ เพราะการผลิตมันเป็นแบบเดียวกันนะครับ น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ 27 กรัมนะครับ ได้เป็นเลนส์กระจกแท้ RB สวย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เก็บ เพราะมันจะเป็นแว่น item หนึ่ง item ที่ควรเก็บ เป็นแว่นที่คลาสสิกที่สุดและขายดีที่สุดในรุ่นของแว่นตาคลาสสิกนะครับ กระจกแท้ RB เห็นใช่ไหมครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเวลาขีดข่วนจะไม่เป็นรอยนะครับ detail ผมจะลงลึกเลยนะ ไม่ตัดต่อเห็นไหมแป้นจมูกเป็นแป้นจมูกแบบเสียบ Ray-Ban คานแว่นนะครับ ดูใกล้ๆ นี่เป็นแบบเดียวกันเราไม่ต้องกระจายแพงนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะลูกค้าเก่ารู้ใจกันดีอยู่แล้วนะครับ F ได้เลย รุ่นนี้เข้ามาแค่ 3 ตัว เพราะว่าสินค้าค่อนข้างจะหายากกัน UVA B UV 400 นะครับแสงสีฟ้าเสียงสีน้ำเงินกันได้หมด ขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้า EMI กันได้หมด ผู้หญิงนะครับ สวยอ่ะสมมติคุณเป็นผู้หญิงเวลาจะไปเที่ยว ไม่รู้ฉันจะใส่แว่นทรงไหนดี เนี่ยครับแว่นวินเทจจะเป็นแว่นที่ถ่ายรูปสวยนะครับแว่นคลาสสิกจะเป็นแว่นที่เข้ากับรูปหน้าเวลาถ่ายรูปหรือเซลฟี่ออกมาเนี่ยหน้าเราจะเล็กนะครับแล้วไม่ติดโหนกแก้มเพราะมีแป้นจมูกแล้วก็คิ้วนะครับจะไม่ปิด เพราะฉะนั้นแล้วแว่นตัวนี้จะเป็นแว่นที่เซลฟี่แล้วออกมาค่อนข้างจะดูดีมากๆเลยเป็นแว่นหนึ่ง item นะครับที่สายท่องเที่ยวจะต้องมีติดกระเป๋าไว้ เพราะถ่ายรูปออกมาแล้วสวยที่สุดนะครับซื้อผมอุปกรณ์ยกเซ็ตครบกล่องส่งฟรีใครพร้อม F นะครับติดตามแล้วผมจะแถมซองให้ด้วยนะซองอันนี้ไม่มีขายนะครับเฉพาะช่องช่างนบเท่านั้นขอบคุณมากนะครับที่รับชมและรับฟัง